เอาก็สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนในหน่วยนะครับที่เกี่ยวข้องกับคณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์อีกหน่วยหนึ่งนะครับ ก็คือในส่วนของพีชคณิตบูลีนเบื้องต้นนะครับมีใครทราบบ้างครับว่าพีชคณิตบูลีนคืออะไรครับ ทราบไหมทราบไหมครับ เงียบกันเลยครับตัวนี้นะครับก่อนที่เราจะเรียนนะครับ ก็มาดูในส่วนของตัวจุดประสงค์นะครับ ก็คือให้เราสามารถนะครับรู้นะครับเกี่ยวกับเกตนะครับ เกตตัวนี้เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวใครที่มาจากทางฝั่งเทคนิคก็คงจะทราบรายละเอียดนะครับ เขียนประพจน์บูลีนนะครับ จากวงจร logic ได้นะครับ แล้วก็เขียนวงจร logic จากประพจน์บูลีนตัวนี้สลับกันนะครับ ก็คือเดี๋ยวก็จะมีข้อสอบนะครับที่เป็นวงจรมาให้เราเขียน หรือให้เราเขียนจากประพจน์ให้เป็นวงจรนะครับ ต่อมานะครับข้อ 4 ก็คือหาผลลัพธ์นะครับ หรือ output ของประพจน์ได้นะครับ และสุดท้ายให้เราบอกทฤษฎีบทของพีชคณิตบูลีนได้นะครับ อันนี้ก็คือจุดประสงค์ด้านความรู้นะครับที่เราต้องเรียนนะครับในหน่วยนี้ อันนี้ก็เป็นทางด้านทักษะนะครับ ให้เรามีความรู้เกี่ยวกับพีชคณิตบูลีนเบื้องต้นนะครับ เข้าเรียนตรงเวลาแต่งกายพวกนี้เราก็ตอนนี้ออนไลน์อยู่น่าจะไม่มีปัญหานะครับนะครับก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าในหน่วยการเรียนรู้นี้เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ส่วนแรกเลยนะครับ
ครูแชร์จอหรือเปล่าคะ
อะไรนะครับ
ครูลืมแชร์หน้าจอหรือเปล่าคะ
ลืมแชร์หน้าจอ เราไม่เห็นนะครับ เห็นไหมครับนี่
ไม่เห็นค่ะ
โทษทีครับ ก็ให้ครูพูดไปตั้งนาน อ๋อ ใช่เลยครับ เห็นยังครับ
มาแล้วค่ะ
เห็นแล้วนะครับอันนี้พูดไปแล้วนะครับ จุดประสงค์เชิงพฤติกรรมนะครับ 5 ข้อครับ แล้วก็จุดประสงค์ในส่วนของทักษะแล้วก็คุณธรรมนะครับตัวนี้นะครับหน่วยแรกนะครับก็คือเป็นหน่วยย่อยของพีชคณิตบูลีนก็คือเป็นเกตนะครับ พื้นฐานตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับ เราก็ต้องรู้นะครับว่าการเขียนประพจน์บูลีนนะครับ จาก logic เขียนยังไงนะครับ เสร็จแล้วเราก็เขียน logic จากประพจน์บูลีนนะครับ ตัวนี้ ต่อไปนะครับก็ให้เราหาค่าผลลัพธ์ของประพจน์บูลีนได้นะครับ แล้วก็สุดท้าย ทฤษฎีบทของ พีชคณิตบูลีนนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเป็นในหัวข้อนะครับของตัวพีชคณิตบูลีนนะครับ ก็มี 5 หัวข้อย่อยตามนี้นะครับ ครับที่มาดูครับ แนวคิดนะครับ หรือว่า พีชคณิตบูลีนคืออะไรนะครับ ตัวนี้ ก็คือจะเป็น พื้นฐานนะครับในการออกแบบนะครับของตรรกศาสตร์ หรือว่าของตรรกะของเครื่องคอมนะครับ เครื่องคอมนะครับในการทำงานนะครับ ก็จะมีเพียงแค่ เลขฐาน 2 ก็คือ 0 กับ 1 นะครับ ตัวนี้ก็จะทำงานร่วมกับ gate นะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ GATE นะครับก็อ่านว่า gate ต่างๆนะครับ ตัวนี้ gate พื้นฐานนะครับที่จะ พาพวกเราเรียนนะครับ ก็จะมี AND gate นะครับ OR gate NAND gate นะครับ แล้วก็ NOR gate นะครับ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น NOT gate นะครับ ก็คือตรงข้ามนะครับ อันนี้ นะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ ตัววงจรตรรกะนะครับ ก็คือจะมีสัญญาณเข้าเพียงแค่ สัญญาณเดียวนะครับ ขอโทษทีมีสัญญาณเข้า 1 สัญญาณขึ้นไป แต่สัญญาณออกจะมีเพียงแค่สัญญาณเดียวนะครับ เหมือนกับตาราง truth table ที่เราได้หามาแล้ว ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับ มาดูเลยครับ ตัวแรกนะครับ ก็คือ gate พื้นฐานนะครับ อย่างที่บอก นะครับ gate พื้นฐานพวกนี้นะครับ ตัวแรกครับ NAND gate ครับ AND นะครับ GATE NAND gate นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ NAND gate นะครับ คล้ายๆกับ รูปลูกกระสุนนะครับ ก็จะมีขีดนะครับ ด้านซ้าย ก็คือ input นะครับ ส่วนด้านขวาที่เป็น Y ออกมานี้ก็คือ output นะครับ AB นี่คือ input นะครับ ถ้าเปรียบเทียบสัญลักษณ์ของ NAND gate นะครับ ในทางไฟฟ้าหรือเป็นวงจรเสมือนของ NAND gate นะครับ ก็จะได้เท่ากับตัวนี้ครับ ก็คือมี A กับ B ต่อแบบขนานหรืออนุกรมครับนี่ เรียกว่าอะไรครับ ต่อขนานหรืออนุกรมครับ มีใครตอบได้บ้าง ขนานหรืออนุกรมครับ ธนชัย ธนชัยขนาด
อะไร
วงจรเนี่ยครับ วงจรเสมือนตัวนี้เป็นขนานหรืออนุกรมครับ
ขนาดหรือเปล่าจำไม่ได้แล้ว
อนุกรม
ธีรพงศ์ ขนานหรืออนุกรม
อนุกรมครับ
อนุกรมนะครับ อนุกรมก็คือต่อกันเหมือนมดเดินนะครับ ต่อ1ต่อ2ต่อ3แต่ถ้าขนานก็คือไปเป็นเส้นขนานกันเหมือนกับเราขับรถมอเตอร์ไซค์ขับรถยนต์เห็นไหมครับ คนไปด้านหนึ่งคนมาด้านหนึ่งตอนนั้นเขาเรียกว่าขนานนะครับ ต่อมามาดูตารางความจริงของตัว NAND gate นะครับ สัญลักษณ์ของ NAND gate นะครับ ในนี้เราก็ให้เป็นจุดอยู่ตรงกลางนะครับ ก็เหมือนเปรียบเสมือนการคูณ เพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกตดูนะครับ วงจรเสมือน การที่เราจะเดินผ่านมานะครับ จากซ้ายมือมาขวามือได้ ก็ต้องมีการปิดใช่ไหมครับ ปิดวงจรทั้งคู่นะครับ แต่ปกติถ้าเราเปิดตัวนี้ให้สถานะเป็น0นะครับ แต่ถ้าเราปิดก็คือเป็น1นะครับ นะครับ ถ้าเป็น A1 B1 นะครับ พอมาทำการแนนกันนะครับ ก็คือตัวนี้จะอ่านว่า A and B นะครับ ก็จะเป็น1นอกนั้นก็จะเป็น0หมด ได้นะครับ ตัวนี้สอบถามไหมครับ ผ่านนะครับ นะครับ อันนี้คือเป็นตารางของ NAND gate นะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างนะครับในการหาหรือว่าคำนวณนะครับของ NAND gate นะครับยกตัวอย่างนะครับ โจทย์เขากำหนดมาให้ A เท่ากับ 1011 นะครับ B เท่ากับ 1100 นะครับ เขาให้หาค่า A and B นะครับ เราก็มาใส่ในตาราง truth table นะครับ ตารางหาค่าความจริง เราก็ใส่ไปครับ 1011 นะครับ B ก็คือ 1100 ตัวนี้ก็จะเป็นผลลัพธ์นะครับหรือ output ก็คือ A and B ตัวแรกครับ ตอบอะไรครับ A1 B1 ครับ มาแอนกัน ตอบอะไรครับณัฐพล
หนึ่งหรือเปล่า
1หรือเปล่าใช่ไหมโอเค ถูกครับ ต่อไป 0 กับ 1 ครับ พันวษา
0ค่ะ
โอเค ต่อไป 1 กับ 0 ครับ นันทนา 1 กับ 0 ครับ ดูไหมครับ
ค่ะหนึ่งหรือเปล่าคะไม่รู้ค่ะ
0นะครับ0
หนึ่งค่ะหนึ่งเออ
ฮะ0ครับ0สุดท้าย1กับ0อีกก็จะต้องเป็นอะไรครับ
0ค่ะ
0นะครับ จำตรงนี้ดีครับจำตรงนี้ดีนะครับนี่จำวงจรเสมือนก็ได้นะครับ นี่ครับ เพราะฉะนั้นการที่จะเป็น1ได้ต้องวงจรต้องปิดถูกไหมครับก็คือต้องเป็น1 1ทั้งคู่ใช่ไหม output นี่ก็จะออกมาเป็น1นะครับจำตรงนี้ให้ดีๆนะครับสำหรับตัว AND gate ซึ่งตัวนี้ครับเราได้เรียนไปแล้วครับนะครับ เกี่ยวกับตารางความจริง truth table บทหน่วยก่อนหน้านี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเรา เขียนนะครับในตารางเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรานะครับตอบจากตาราง นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการทำอย่างนี้นะครับ เวลาเรา ไปทำแบบฝึกหัดก็ให้ทำอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ก็เขียนโจทย์มานะครับ แล้วก็เขียนตาราง หาค่าความจริงแล้วก็ทำการสรุปนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เขียนรูปสัญลักษณ์ด้วยนะครับ ว่า โจทย์เขาให้เราหาอะไรนะครับ เขียนสัญลักษณ์แล้วก็ตอบ เพราะฉะนั้นนะครับ A เท่ากับ 1011 B เท่ากับ 110 output ก็คือ A and B จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ในกรอบสีแดงได้เท่ากับเท่าไหร่
1000ค่ะ
โอเค เยี่ยมมากครับ 1000 ครับ ได้นะครับ ตรงนี้ใครจะสอบถามเพิ่มไหมครับ ถ้าไม่มีจะได้ให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับ ต่อไปก็เป็นตัวอย่างของ ตัว AND gate อีกนะครับ เหมือนเดิมครับ เด้งมาก่อน A นะครับ ให้เท่ากับ 1001 นะครับ และ B ให้เท่ากับ 1111 ขอให้หาค่าเหมือนเดิมครับ A and B นะครับ เราก็ นำโจทย์นะครับ มาเขียนลงในตารางหาค่าความจริงนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาคำนวณ เพราะฉะนั้น 1 and 1 ก็ได้เท่ากับ 1 0 and 1 แล้วครับ ได้เท่าไหร่ครับ
ศูนย์ค่ะ
เยี่ยมมาก 0 1 อีกก็ได้เป็น
ศูนย์ค่ะ
1 1 แล้วครับ 1 and 1 ครับ ก็ตอบตามนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจากตารางนะครับ เราก็ตอบเลยนะครับ ถ้า A เป็น 1011 B เป็น 11 เอาโทษทีตัวนี้โจทย์ผิดนะครับ เดี๋ยวปรับนะครับ ก็จะได้เท่ากับ 1001 นะครับ ต่อไปนะครับ เกตตัวที่2นะครับ เกตพื้นฐานก็คือ OR gate สัญลักษณ์ OR gate ตัวนี้นะครับ จะคล้ายๆกับตัวเมื่อสักครู่ แต่ตัวนี้จะโค้ง นะครับ แล้วก็หัวก็จะแหลมหน่อยนะครับ หัวก็จะแหลมครับ ตัวนี้จะมีเพียงแค่2 input นะครับ ปกติ OR gate AND gate อาจจะมี 3 4 5 ก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่นี่คือพื้นฐานนะครับ อย่างที่บอกก็คือ มีสัญญาณตั้งแต่1สัญญาณขึ้นไปนะครับ สัญญาณ input แต่ output จะมีเพียงแค่ output เดียวครับ รูป วงจรเสมือนตัวนี้นะครับ ก็จะใช้เป็นแบบอนุกรม ครับ อนุกรมกันนะครับ ส่วนตารางความจริงนะครับของตัว OR นะครับ หรือว่าการบวกซึ่งเราเรียนมาแล้วเห็นไหมครับ เพราะงั้นสังเกตดูนะครับ ถ้าเราต้องการ เดินทางจากทางซ้ายมาทางขวา ถ้ามีการปิด หรือว่าเปิดวงจรนะครับ ก็คือเป็นศูนย์ทั้งคู่ ตัวนี้ผลลัพธ์นะครับก็คือเป็นศูนย์จำไว้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าด้านใดด้านหนึ่งเป็น1นะครับ ยังไงมันก็ผลลัพธ์เป็น1โอเคนะครับอันนี้คือ OR gate นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของตัวอย่างนะครับของ OR gate ครับ ตัวอย่างนะครับ โจทย์เขากำหนดมาให้ว่าก็คือ A นะครับเท่ากับ 1011ครับ B เท่ากับ 0100เขาให้หาค่า A or B นะครับ ก็เราก็นำตัวโจทย์มาเขียนในส่วนของตารางหาค่าความจริงครับตัวแรกครับ A or B ครับ A 1 B 0ครับ output ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ
หนึ่งค่ะ
เยี่ยมมาก ต่อไป 0 1แล้วครับ
หนึ่งค่ะ
โอเค 1 0นะครับ
หนึ่งค่ะ
1 0 อีกก็เป็น
หนึ่งค่ะ
เยี่ยมมาก เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับก็ตอบ 1 ทั้งสิ้น 4 ตัวเลยนะครับ ตามตารางเลยครับ ตัวนี้ไม่น่ายาก ได้นะครับ นี่คือ OR gate ครับ ต่อไปมาดู ตัวอย่างของ OR gate อีกตัวหนึ่งนะครับ โจทย์กำหนดมาให้ก็คือให้ A เป็น 0101 นะครับ B เป็น 100 นะครับ 1000เขาหาค่า A or B เหมือนเดิมครับ เราก็นำ input ตัวนี้มาพลอตในตารางด้านซ้ายมือ ครับ ตามตัวอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็หาค่า output นะครับ A เป็น 0 B เป็น 1 ครับ OR กันได้เท่ากับ
หนึ่งค่ะ
A 1 B 0
หนึ่งค่ะ
0 0 ครับ
ศูนย์ค่ะ
1 0
หนึ่งค่ะ
โอเค เก่งมากครับ เยี่ยมมากชนะใจครับ เพราะฉะนั้นนะครับ จากตารางเราก็นำมาเขียนนะครับ ก็เขียน input เข้ามานะครับ แล้วก็ทำการ A or B ก็ได้คำตอบเป็น 1101 ก็ตอบนะครับ อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะครับ ในการหา ตัวค่าประพจน์นะครับของ OR gate นะครับ ต่อไปมาดู gate อีกตัวหนึ่งที่บอกนะครับ ก็คือ not gate not gate ตัวนี้ไม่ยากครับ ก็คือตรงกันข้ามนะครับ ตรงข้ามยังไงนะครับ ก็คืออย่างเช่นให้ A เป็น0นะครับ not gate ก็จะเป็น 1 ให้ A เป็น 1 not gate ก็จะเป็น0นะครับ ส่วนสัญลักษณ์ในการเขียนหรือการหาค่านะครับ ก็คือจะใช้เป็นบาร์ข้างบนนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็น A ปกติเราก็เขียนปกติ แต่ถ้าเป็น not ก็จะเป็นติดบาร์ข้างบนตัวนี้เขาก็จะเรียกว่า not อันนี้จะเรียกว่า not A ครับ ได้นะครับ ตัวนี้ not gate ครับ ไม่น่ายากนะครับ หรือคล้ายๆกับนิเสธนะครับ ที่เราเรียนผ่านมาแล้วนะครับ ตัวอย่างนะครับ ถ้าโจทย์ให้มานะครับ ให้ A เป็น 0101 ครับ เขาให้หา not gate นะครับของ A คำตอบคืออะไรครับในกรอบสีแดง
1010ค่ะ
เยี่ยมมาก 1010 นะครับ ตัวนี้ไม่น่ามีปัญหานะครับ ตัวต่อไปครับ แล้วถ้าข้อนี้ล่ะครับ 0001 ถ้า not A ล่ะครับคำตอบเท่ากับเท่าไหร่ครับในกรอบสีแดงครับ 0 0 0
1110ค่ะ
โอเคเก่งมากครับ 1110 ครับ ต่อไป gate ตัวที่ 4 นะครับ ก็คือ NAND gate ครับ NAND ตัวนี้สังเกตดูครับ มี N ขึ้นมาก่อน แล้วก็ตามด้วย and เห็นไหมครับ N แล้วก็ and นะครับ สัญลักษณ์ก็จะเหมือน and เลยนะครับ แต่จะมีแค่ตรงนี้ครับ ก็คือเป็นวงกลมมาให้นะครับ พูดง่ายๆก็คือเป็น not ของ and นั่นเองนะครับ ก็คือถ้าเราจำ and ได้ พอได้คำตอบปุ๊บ มันก็จะเป็นตรงข้ามนะครับ หรือว่า not หรือเรียกภาษาอังกฤษเต็มๆก็คือ NAND gate นะครับ ตัวนี้มาดูตารางค่าความเป็นจริงนะครับยกตัวอย่างในตารางตัวนี้นะครับ ถ้า A and B 1 and 1 ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ
หนึ่ง
0ค่ะ
1 นะครับ ได้เท่ากับ 1 นะครับ ได้เท่ากับ 1 นะครับ ตัวนี้จำไว้เลยนะครับ อย่างที่บอกก็คือมันจะเป็นแบบขนานใช่ไหมครับ เพราะงั้นถ้าจะให้ได้ 1 ก็คือต้องเป็นจริงหรือว่าได้ 1 ทั้งคู่นะครับ เพราะฉะนั้นที่เหลือก็ต้องเป็น 0 ทั้งหมดนะครับ อันนี้คือ and ทีนี้ NAND ก็ไม่ยากครับ อย่างที่บอกก็คือใส่เป็นบาร์ก็คือตรงข้ามของทั้ง A และ B นะครับ แล้วก็มาทำการอะไรครับ มา and กันนะครับ หรือเรียกได้ง่ายๆว่า NAND นะครับ วงจร NAND gate ก็จะเป็นตรงข้ามนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น 0 ที่เหลือก็จะเป็น 1 นะครับ อันนี้คือในส่วนของตารางความจริงของ NAND gate นะครับ ได้ไหมครับ NAND gate นะครับมาดูตัวอย่างของ NAND gate หน่อยครับ โจทย์กำหนดมาให้นะครับ ก็คือให้ A เท่ากับ 1010 นะครับ B เท่ากับ 0111 นะครับ เขาให้หาขอโทษทีตัวนี้สัญลักษณ์มันหายไป เดี๋ยวมันเด้งขึ้นมานะครับไปหาค่า A NAND gate นะครับ NAND กับ B นะครับ เราก็มาพอตนะครับก่อนอื่นเราก็พอตค่าตัว AND ธรรมดาก่อนนะครับพอตไปนะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกจะเป็นได้ 1 กรณีเดียวก็คือเป็น 1 ทั้งคู่นะครับ เพราะว่าเป็นวงจรอนุกรมครับตัวต่อมาครับ ก็จะเป็นตรงข้ามนะครับ ก็คือจะมีบาร์นะครับ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวบาร์คงมานะครับ ก็จะมีบาร์ในส่วนของตัว ข้างบนนี้บาร์อย่างนี้นะครับ บาร์ขึ้นมาเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะตอบเป็น 1101 นะครับ อันนี้คือคำตอบของ NAND gate นะครับ ตัวอย่าง NAND gate ข้อต่อมาอีกครับ กำหนดให้ตัว A นะครับเท่ากับ 0010 แล้วก็นำมาพลอตในตารางตรงนี้นะครับ B เท่ากับ 1001 มาพลอตเหมือนเดิม แล้วก็มาหาค่าทีละตัวนะครับ ก็คือไล่ตั้งแต่ ตัวแรกไล่ไปนะครับ ตัวนี้ สุดท้ายเป็นอะไรครับ A and B หน้าชายสุดท้ายเป็นอะไร
ศูนย์ค่ะ
0เยี่ยมมาก เพราะฉะนั้น output นะครับ อย่างที่บอกเป็นตรงข้าม นั้นตัวนี้ก็จะเป็น 1 ทั้งหมดนะครับ เราก็ นำไปสรุปตอบนะครับ เขียน input แล้วก็เขียนรูปสัญลักษณ์ แล้วก็ตอบนะครับ เอามาตอบจากตารางแค่นี้แหละครับ อันนี้คือ ในส่วนของการหาค่านะครับ สุดท้ายนะครับ NOR gate นะครับ สังเกตดูอย่างที่บอกนะครับ เราเรียน OR มาแล้วนะครับ ก็คือเป็น not นั่นเองนะครับ ก็คือ not ติดข้างหน้านะครับ สัญลักษณ์ก็จะคล้ายๆ OR แต่จะมีวงกลมตรงนี้ครับ ก็คือเป็นตรงข้ามนะครับมาคิดปกติ นะครับ ก็คือเป็นวงจรขนาน OR gate นะครับ ก็คือจะเป็น 1 ได้กรณีเดียวก็คืออะไรครับ ที่บวกธรรมดาครับ แต่เป็น 1 ได้กรณีไหนครับ ทั้ง 4 กรณีนี้คิดว่า
0 0ค่ะ
ฮะใช่แล้ว
เมื่อกี้ครูถามว่าอะไรนะคะ เป็นศูนย์
เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งได้กรณีเดียว
อ๋อเป็นหนึ่งทั้งหมดค่ะ
อ๋อเป็นหนึ่งทั้งหมด
เป็นคนเดียว
ตรงนี้นะครับเพราะที่เหลือนะครับ สังเกตดูเลยนะครับ ตัวนี้เป็นขนานไหมครับ ก็จะเป็นหนึ่งได้ใช่ไหมครับ นะครับ เนี่ยนอกนั้นตัวนี้นะครับก็คือเป็นศูนย์ทั้งคู่ก็ยังเป็นศูนย์ครับ
ศูนย์ค่ะ
ส่วน output ของ NOR ที่บอกก็คือเป็น not ของ OR ก็คือจะเป็นตรงข้ามนะครับ เราก็พลอตไปนะครับ ใส่เป็นตรงข้าม แค่นี้เองนะครับ เราก็ตอบ ได้ไหมครับ NOR gate ครับ ได้ไหม มาดูตัวอย่าง NOR gate อีกตัวหนึ่งครับ โจทย์ก็ให้มานะครับ ตัวนี้ เป็นบวกนะครับ OR gate 1011นะครับ B ก็คือเป็น010 0110นะครับขอหาค่า not A กับ not B นะครับ แล้วก็มาทำการ OR กัน หรือเรียกง่ายว่าเป็น NOR gate นะครับ ตัวนี้ครับก็เหมือนเดิมครับ ก็คือตัวนี้เปลี่ยนนะครับ เป็นบวกนะ ดูใส่ผิดนะครับ เดี๋ยวไปปรับแก้ให้ ก็เป็น0 1นะครับ ก็จะเป็น1นะครับ ตัวนี้ก็จะได้1ทั้งหมดนะครับ เนื่องจากเป็น OR gate นะครับ แล้วก็ได้ค่าตรงข้ามนะครับ ก็คือมาใส่ not ข้างบนนะครับ ขีดบาร์ข้างบนตัวนี้ เราจะได้คำตอบนะครับ จากตารางนะครับ เราก็มาพลอตเขียน ค่าของ NOR gate ในข้อนี้ครับ อ๋อเครื่องหมายมาทีหลังนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเครื่องหมายมาทีหลังนะครับนี่ ตัวนี้เป็นบวกอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวครูปรับนะครับ ลองช่วยครูคิดหน่อยครับ ตัวนี้บวกนะครับ อย่าไปมองนะ A or B ครับ ตรงนี้ได้เท่าไหร่ครับ ตัวต่อมานี่ครับ
หนึ่งค่ะ
แล้ว1 1ล่ะ
หนึ่ง
1 0ก็ต้องได้1นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คำตอบก็จะเหมือนกันนะครับ
หนึ่งค่ะ
ก็จะเป็นตรงข้ามก็คือจะเป็น0เราก็มาเขียนตอบ ในตาราง จากตารางนะครับ เขียนตอบเขียนสัญลักษณ์ตามนี้นะครับเอาขึ้นมาแล้ว เห็นนะครับ จบแล้วครับ สอบถามเพิ่มเติมครับ นี่ก็ทั้งหมดเป็นเรื่องในส่วนของตัวเกตพื้นฐานนะครับแต่เดี๋ยวจะมีการเขียนวงจรนะครับ เดี๋ยวได้เริ่มสัปดาห์หน้านะครับ